สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พบกับคุณครูกะปิในรายวิชาภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูกะปิก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กดกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กด คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวคุณครูกะปินะคะจะให้นักเรียนตามหาสิ่งมีชีวิตและพืชที่เป็นคำที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตหรือพืชชนิดไหนนะคะ ที่เป็นคำที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะคำแรกนะคะคือคำว่า เป็ดนั่นเองค่ะ สะกดว่า ปอ เอ ดอ เป็ด ปอ เอ ดอ เป็ด คำต่อไปนะคะ ก็คือ มดนั่นเองค่ะ อ่านสะกดว่า มอ โอ ดอ มด มอ โอ ดอ มด เหลือคำสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน มาช่วยกันตามหาคำที่สะกดด้วยดอเด็กกันนะคะ คำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า เห็ดนั่นเองค่ะ สะกดว่า หอ เอ ดอ เห็ด หอ เอ ดอ เห็ด มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ไม่ได้มีแค่ดอเด็กเพียงตัวเดียวนะคะ ยังมีพยัญชนะอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคะ ที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด ถ้าจะให้นักเรียนจำกันนะคะ ก็อาจจะยากเกินไปงั้นคุณครูกะปิจะให้นักเรียนมาฟังเพลงมาตราตัวสะกดแม่กดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงมาตราตัวสะกดแม่กดกันเลยค่ะ
มาพบกับห้องเรียนสนุกๆกับครูปี และวันนี้ก็จะมาในบทเพลง มาตรากดค่ะ
สวัสดีค่ะ มา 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 มาเรียนมาตรา ตัวต่อมามาตราอะไร มาตราแม่กดครูสอนให้ฟังนักเรียนต้องจำดีๆมาตราแม่กดมันมี16ตัวนักเรียนจำและไม่ได้ใช่ไหมมาฟังสิมา มันไม่ยาก จำที่ครูสอนจะผสมด้วยสระเสียงสั้นและยาว และออกเสียงมันดอเด็กสะกด คือตัวสะกดทั้งหมดนี้ จะมีตัวรอเด็กจอจานชอช้างซอโซรอชดาตอปะตักทอทานทอนางมนโททอผู้เทาทอเตาทอถุงทอทหารทอทุงและสามสอจะมีตัวดอเด็กจอจานชอช้างซอโซรอชดาตอปะตักทอทานทอนางมนโททอผู้เทาทอเตาทอถุงทอทหารทอทุงและสามสอ โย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 
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงมาตราแม่กดไปแล้ว มาตราแม่กดมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากๆค่ะ มาตราแม่กดนะคะ มีพยัญชนะทั้งหมด 16 ตัวค่ะ ได้แก่ จอจาน ชอช้าง สอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ศอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ มาตราแม่กดนะคะ คือคำที่มี จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง ศอศาลา สอฤาษี และสอเสือนะคะ เป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด เรามาดูคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรกคำว่า ขวด อ่านสะกดว่า ขอ อัว ดอ ขวด ขอ อัว ดอ ขวด คำว่า วัด อ่านสะกดว่า วอ อะ ดอ วัด วอ อะ ดอ วัด คำว่า มีด สะกดว่า มอ อี ดอ มีด มอ อี ดอ มีด คำที่มีจอจานเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก ตำรวจ อ่านสะกดว่า ตอ อำ ตำ รอ อัว จอ รวด ตำรวจ คำต่อไป ปีศาจ อ่านสะกดว่า ปอ อี ปี สอ อา จอ ศาสตร์ ปีศาจ คำที่มีชอช้างเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก บวช อ่านสะกดว่า บอ อัว ชอ บวช บอ อัว ชอ บวช คำต่อไป คำว่า พืช อ่านสะกดว่า พอ อือ ชอ พืช พอ อือ ชอ พืช คำที่มีดอชฎาเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก มงกุฎ อ่านสะกดว่า มอ โอ งอ มง กอ อุ ดอ กุด มงกุฎ คำต่อไปนะคะ คำว่า กฎหมาย อ่านสะกดว่า กอ โอ ดอ กฎ หอ มอ อายอ หมาย กฎหมาย คำที่มีฐอฐานเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก คำว่า อิด อ่านสะกดว่า อ อิ ถอ อิด อ อิ ถอ อิด คำต่อไปนะคะ คำว่า อูฐ อ่านสะกดว่า อ อู ถอ อูฐ อ อู ถอ อูฐ คำที่มีถอถุงเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก คำว่า รถ อ่านสะกดว่า รอ โอ ถอ รถ รอ โอ ถอ รถ คำต่อไป คำว่า อุโบสถ อ่านสะกดว่า อ อุ อุ บอ โอ โบ สอ โอ ถอ สด อุโบสถ คำที่มีทอธงเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก อาวุธ อ่านสะกดว่า อ อา อา วอ อุ ทอ วุธ อาวุธ คำว่า โกรธ อ่านสะกดว่า ก รอ โอ ทอ โกรธ ก รอ โอ ทอ โกรธ คำที่มีสอฤาษีเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรก ขอโทษ อ่านสะกดว่า ขอ อ ขอ ทอ โอ สอ โทษ ขอโทษ คำต่อไปนะคะ คำว่า กระดาษ อ่านสะกดว่า ก รอ อะ กระ ดอ อา สอ ดาษ กระดาษ ต่อไปนะคะ คำที่มีทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่า ปราสาท อ่านสะกดว่า ปรอ อา ปรา สอ อา ทอ ศาสตร์ ปราสาท คำที่มีทอนางมณโฑเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่า ครุฑ อ่านสะกดว่า คอ รอ อุ ทอ ครุฑ คอรออุทอครุ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมการเล่นเกมของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณครูกะปิก็มีเกมปริศนาคำทายมาให้นักเรียนเล่นกันนะคะ โดยที่คุณครูจะอ่านปริศนาและให้นักเรียนทายนะคะ ว่าเป็นคำไหนที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเล่นเกมข้อแรกกันเลยค่ะ ปริศนานะคะก็คือ ฉันคือตัวอะไร อยู่ในทะเลทราย ขนของมากมาย หญิงชายขี่ได้ กอไก่ อูฐ ขอไข่ ยีราฟ คอควาย กวาง คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อกอไก่นะคะคำว่าอูฐ คำว่าอูฐนะคะ มีฐอฐานเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งฐอฐานนะคะ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ คำว่าอูฐนะคะ อ่านออกเสียงว่า อ อู ถอ อูฐ อ อู ถอ อูฐ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน ข้อต่อไป ตัวฉันเป็นใคร จับโจรผู้ร้าย มีฉันอุ่นใจ ไม่ต้องหวาดกลัว กอไก่ ตำรวจ ขอไข่ หมอ คอควาย แม่ค้า คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือตำรวจนั่นเองค่ะ คำว่าตำรวจนะคะ อ่านสะกดว่า ตอ อำ ตำ รอ อัว จอ รวด ตำรวจ คำว่าตำรวจนะคะ มีจอจานเป็นตัวสะกด ซึ่งจอจานนะคะ อยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ปอกหั่นสับ ทุกคนรู้จัก ไว้ใช้ในครัว กอไก่ ส้อม ขอไข่ ทัพพี คอควาย มีด คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือคอขอควายคือคำว่ามีดนะคะ คำว่ามีดนะคะอ่านสะกดว่า ม อี ดอ มีด คำว่ามีดนะคะสะกดด้วยดอเด็กนะคะซึ่งดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ฉันคืออะไร ใช้บอกเส้นทาง ภาคเหนือใต้กลาง รู้ทางด้วยฉัน กอไก่ นาฬิกา ขอไข่ เข็มทิศ และคอควาย ไฟฉาย คำตอบก็คือข้อขอไข่คำว่าเข็มทิศนะคะ อ่านสะกดว่าขอ เอะ มอ เข็ม ทอ อิ สอ ทิศ เข็มทิศ คำว่าทิศนะคะสะกดด้วยสอศาลาซึ่งสอศาลานะคะอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ คุณครูกะปินะคะขอแถมคำถามเพิ่มอีกหนึ่งข้อนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะอ่านประโยคนี้นะคะและหาคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ประโยคนี้นะคะคือเราช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะคะ ให้นักเรียนนะคะหาว่าคำไหนเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ประโยคนี้นะคะมีคำที่อยู่ในมาตราแม่กด3คำนะคะ คำแรกคำว่า ปัดนะคะ อ่านสะกดว่าปออะดอปัด คำที่สองนะคะคือคำว่า กวาด ก ว อาดอกวาด คำที่สามนะคะคือคำว่าเช็ดชอเอะดอเช็ด เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ก็จบลงไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดกันนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกะปิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในการเรียนสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ